ผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยพิเศษ งวดวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันยี่สิบสาม รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก สองสี่ สองสี่ รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก สองศูนย์ สองศูนย์ รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก สามสองศูนย์ สามสองศูนย์ นี่ก็เป็นผลการรางวัลหวยฮานอยฮานอยพิเศษ งวดวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับ ถูกหวยฮานอย ได้รับเงินกันทุกคน ฝากไว้ในเด้อครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่อง เป็นกำลังใจให้กับผมบ้างนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในครั้งต่อไป กับผลการรางวัลหวยฮานอยปกติ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที กลับเข้ามาติดตามรับชมกันอีกครั้งนะครับสำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ